แม่ชาวคาซัคสถาน เอาชนะมะเร็งโพรงจมูกชนิดหายากที่โรงพยาบาลฟูด้า
พวกเรามาจากมณฑลนอร์ทคาซัคสถาน ประเทศคาซัคสถาน ตอนแรกนั้น จมูกของฉันอุดตันทั้งหมด หายใจแทบไม่ได้เลย เริ่มแรกพบในเดือนมกราคม 2025 ว่ามีก้อนเนื้องอกขึ้นในจมูก ต่อมาเราก็ทำการผ่าตัด ตัดก้อนเนื้องอกในจมูกออกไป
หลังการผ่าตัด ผลชิ้นเนื้อยืนยันว่าเป็นมะเร็งซาโคมาตรงขากรรไกรบน ตอนแรกคุณแม่ผม หลังผ่าตัดอาการยังค่อนข้างดีอยู่ แต่ประมาณ1 เดือนต่อมา อาการของเธอก็เริ่มแย่ลง
ตอนนั้นอาการหนักมาก ปวดหัวรุนแรง จมูกอุดตันหมด หายใจแทบไม่ได้ มีอาการเจ็บที่บริเวณแก้มด้านซ้ายด้วย บางครั้งก็มีเลือดกำเดาไหลซ้ำๆ หลังจากนั้นเราก็เดินทางไปมอสโก ที่นั่นได้ทำการตรวจทุกอย่างที่จำเป็นเพื่อหาข้อสรุปที่แน่ชัด สุดท้ายได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งประสาทรับกลิ่น หลังจากนั้นพวกเขาก็ให้ฉันกลับไปรักษาด้วยเคมีบำบัดที่บ้านเกิด ตอนที่พวกเราอยู่ที่มอสโก ลูกของฉันได้รู้จากโรงพยาบาลฟูด้าผ่านทางเพื่อน หลังจากที่เขาเล่าให้ฟังว่าที่นี่สามารถช่วยเราได้ เราจึงตัดสินใจรีบเดินทางมาทันที หลังจากออกจากมอสโก เดือนเมษายนเราก็มาที่นี่โดยตรงเลย
ก่อนจะมาถึง ทีมแพทย์ได้อธิบายแนวทางการรักษาให้เราเข้าใจอย่างละเอียดแล้ว พวกเขาอธิบายเกี่ยวกับการให้คีโมเฉพาะจุด การทำอุดหลอดเลือด และการรักษาด้วยภูมิคุ้มกัน คุณหมออธิบายกับเราละเอียดว่าก้อนมะเร็งนี้มีความร้ายแรงสูง และเป็นชนิดที่ค่อนข้างพบได้ยาก ก้อนมะเร็งเจริญเติบโตเร็วมาก ดังนั้นหลังผ่าตัดไป เพียง1 เดือนครึ่ง มันก็โตขึ้นใหญ่อีกแล้ว
ดังนั้นพอฉันมาถึงที่นี่ พวกเขาก็รีบทำการรักษาทันที ด้วยการให้คีโมเฉพาะจุดและการอุดหลอดเลือด หลังทำเสร็จฉันรู้สึกดีขึ้นทันที รูจมูกข้างขวาสามารถหายใจได้แล้ว กลับมาหายใจโล่งได้ในทันใด หลังจากทำอุดหลอดเลือดครั้งที่สองเสร็จ ฉันก็รู้สึกดีขึ้นอย่างสิ้นเชิง จมูกหายใจได้โล่งเต็มที่ ฉันถึงกับสามารถได้กลิ่นอีกครั้ง ความรู้สึกเหล่านี้กลับคืนมาแล้ว ฉันรู้สึกดีขึ้นมาก เลือดกำเดาก็หยุดไหล ก้อนมะเร็งค่อยๆ เล็กลง ค่าตัวบ่งชี้มะเร็งก็ค่อยๆ คงที่ฉันพอใจกับผลการรักษามาก ขอบคุณคุณหมอ พยาบาล และล่ามมากค่ะ
ปรึกษาโรคมะเร็งโทร 0942211169 หรือ 0815803998